Progress.
ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องอวัยวะภายในร่างกายกันเนี่ยค่ะนักเรียน เมื่อตอนนักเรียนอยู่ป.1 เนี่ยก็เรียนเรื่องอวัยวะภายนอกมาแล้วใช่ไหมคะ ช่วยบอกครูหน่อยค่ะว่าอวัยวะภายนอกร่างกายของเราเนี่ยมีอะไรบ้าง
แขนขาค่ะ
แขนขา จมูกตาค่ะ ปากนะคะ นิ้วถูกต้องค่ะ นักเรียนสังเกตไหมคะว่าอวัยวะภายนอกเนี่ยมีลักษณะเป็นประมาณไหน
มองเห็นได้ด้วยตาเปล่า
ใช่ค่ะอวัยวะภายนอกนะคะ จะสามารถมองเห็นได้และสัมผัสได้ <coughs> ส่วนอวัยวะภายในเนี่ยเราไม่สามารถที่จะมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าค่ะ เราเคยเรียนรู้เรื่องภายนอกมาแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอวัยวะภายในกันนะคะ อุ้ยเห็นเฉลยหมดแล้วอ่ะนักเรียนแป๊บนึงอ่ะ เดี๋ยวอันนี้ข้ามไปเลยก็ได้โอเค อวัยวะแรกของเราค่ะนั่นคือสมองนั่นเองนะคะ สมองของเราเนี่ยจะมีลักษณะกลมตามรูปศีรษะแล้วก็จะอยู่ในกะโหลกของเรา มีเซลล์ประสาทเนี่ยหลากล้านชนิดนะคะทำหน้าที่การ ควบคุมการมองเห็นความรู้สึกการสัมผัสอารมณ์และความจำนั่นเองค่ะ ซึ่งในสมองของเรานะคะจะมีพัฒนาการตั้งแต่เรายังอยู่ในท้องแม่ แล้วก็มีพัฒนาการต่อเนื่องนะคะจนกระทั่งเราโต การที่เราจะดูแลสมองของเราได้นี่คือการกระตุ้นการทำงานของสมอง ไม่ว่าจะเป็นการเรียนการทำการบ้านถูกไหมคะ หรือการผลิตสื่อต่างๆที่สร้างสรรค์ก็ถือว่าเป็นการกระตุ้นสมองเช่นเดียวกันค่ะ หัวใจค่ะ นักเรียนเคยเห็นกันไหมคะหรือว่าเคยเห็นแต่เป็นสัญลักษณ์ไม่เคยเห็นเป็นหัวใจจริงๆเคยเห็นกันไหมคะ อาจจะยังไม่เคยเห็นเนาะ หัวใจของเราค่ะจะอยู่ที่ไหนเอ่ยมีใครรู้บ้าง รู้ไหมคะ หัวใจของเราจะอยู่ที่อกด้านซ้ายนะคะจะมีลักษณะสีแดงคล้ำแล้วก็มีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของเรามากเลยค่ะเนื่องจากหัวใจเนี่ยทำหน้าที่สูบฉีดเลือดเพื่อไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายนะคะหัวใจของเราเนี่ยจะมีความแข็งแรงมากเนื่องจากทำงานอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่เราเกิดจนตายไม่มีใครใช่ไหมคะที่ว่ามีชีวิตอยู่แต่ว่าหัวใจไม่เต้นแล้วเพราะว่าถ้าหัวใจไม่เต้นเราก็จะไม่มีชีวิตอยู่นั่นเองนะคะ อ่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนกันต่อนะคะครูมีควิซเล็กๆมาถามนักเรียนท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะบอกว่าหัวใจของท่านเนี่ยใหญ่เท่านี้นักเรียนเชื่อไหมคะว่าหัวใจคนเราจะใหญ่เท่ากำปั้นได้เชื่อไหมคะ หรือว่าจะใหญ่กว่านั้นไหม ไม่เชื่ออ๋อเพราะอะไรคะเพราะว่าคำพูดไม่น่าเชื่อถือ อ๋อมีทั้งคนเชื่อและไม่เชื่อนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าคำพูดนี้จะน่าเชื่อถือไหมนะคะ ความเป็นจริงค่ะหัวใจของคนเราเนี่ยมีเฉลี่ยเท่ากับกำปั้นของตนเองไหนนักเรียนลองเปิดกล้องแล้วชูกำปั้นให้ครูดูหน่อยค่ะว่าตอนนี้หัวใจของนักเรียนมีขนาดเท่าไหนบ้างแล้ว ไหนเอ้ยไม่ใช่ <laughs> อาเธอร์ป่ะคะเนี่ย อ๋อตอนนี้หัวใจของNAPHARINยังเล็กอยู่เนาะยังหัวใจไม่เต็มดวงนะคะยังเป็นเด็กอยู่เดี๋ยวก่อนที่หัวใจของเราเนี่ยจะเจริญเติบโตตามร่างกายของเรานะคะเมื่อร่างกายเราโตหัวใจเราก็จะโตเต็มดวงนั่นเองก่อนที่เราหัวใจเราจะโตพอให้ใครค่ะมาแสดงท่าความรักกับครูเพนก่อนดีกว่าไหนไหนNAPHARINลองแสดงความรักกับครูหน่อยค่ะทำท่าไงเอ่ยแทนหัวใจของเราทำท่าไหนคะ เอ้ยอะไรนะ <laughs> เป็นหัวใจที่ advance เนาะอ้าวครูเพนทำอันนี้ค่ะเป็น mini heart น่ารักน่ารักนะคะ เราเรียนต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ ต่อมานะคะคือปอดค่ะปอดของคนเรานะคะจะมีอยู่ด้วยกันสองข้างจะมีทางด้านซ้ายด้านขวาทำหน้าที่เกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนการออกซิเจนการหายใจนั่นเองค่ะ โดยการที่เราหายใจเข้านะคะเราจะนำก๊าซออกซิเจนเข้าไปในปอดนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคลิปกันนะคะนี่ค่ะคือการหายใจเข้าเอาก๊าซออกซิเจนเข้าไปนะคะ เพื่อไปแลกเปลี่ยนกับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาเมื่อเราหายใจออกนั่นเองค่ะ ตับนะคะนักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่าตับมันมีกี่มุมเอ่ยหนึ่งเดี๋ยวคุณชี้ดูหนึ่งมุม สองมุมสามมุมตับเราจะมีลักษณะเหมือนกับมุมสามเหลี่ยมนั่นเองนะคะเป็นอวัยวะที่สำคัญและใหญ่ที่สุดในร่างกายทำหน้าที่ผลิตน้ำดีสะสมพลังงานแล้วก็ทำลายสารพิษนะคะโดยตับของเราเนี่ยจะอยู่ที่บริเวณช่องท้องด้านขวานั่นเองค่ะ ไตนะคะ ไตเนี่ย จะสังเกตเห็นว่าจะเหมือนคล้ายเมล็ดถั่วเนาะตอนนี้หนูอยู่ป.2 นะคะเดี๋ยววิชาวิทยาศาสตร์หนูก็ได้ปลูกถั่วงอกนี่หนูจะเห็นว่าอุ้ยเนี่ยเหมือนไตเราแต่ไม่ใช่นะคะเหมือนแค่เหมือนเฉยๆนะคะโดยไตของเราเนี่ยจะมีทั้งหมด2ข้างด้วยกันนะคะทำหน้า และไตเนี่ยจะอยู่บริเวณช่องท้องด้านล่างของเราตามรูปเลยค่ะ ไตเนี่ยมีพัฒนาการตั้งแต่เรายังเด็กตั้งแต่อยู่ในครรภ์แม่เช่นเดียวกันนะคะทำหน้าที่กรองของเสียออกจากเลือดหรือ ขับของเสียออกจากร่างกายโดยปัสสาวะนั่นเองค่ะ นี่นะคะนี่คือปัสสาวะของเราก็จะขับออกมาจากทางไตนั่นเองค่ะแล้วก็เป็นปัสสาวะต่อไป กระเพาะอาหารค่ะกระเพาะอาหารของเรานะคะจะมีลักษณะเป็นถุงอยู่บริเวณช่องท้องด้านบนซ้ายนะคะ กระเพาะอาหารของเราเนี่ยจะมีสภาพเป็นกรดนักเรียนเชื่อไหมคะว่าถ้าเราเนี่ย กลืนใบมีดโกนไป กระเพาะของเราจะย่อยใบมีดโกนหมดเลย เชื่อไหมคะ อันนี้เป็นเรื่องจริงนักเรียนเพราะว่า กระเพาะของเราเนี่ยเป็นกรดมากเป็นกรดแบบกรดจริงๆนะคะกระเพาะของเราเนี่ยเป็นที่พักแล้วก็เป็นมีหน้าที่ สร้างเอนไซม์เพื่อย่อยอาหารก่อนที่จะไปยังลำไส้เล็กนั่นเองค่ะ น่าเชื่อไหมคะนักเรียน ถ้า <laughs> ถูกต้องค่ะโอ้ยธนพลนี่เก่งมากนะคะไม่มีใครทักครูเลยปล่อยให้ครูพูดต่อเลยนะคะ ต่อมาค่ะสุดท้ายแล้วค่ะนักเรียนลำไส้ของเรานะคะลำไส้ของเราเนี่ยจะมีลักษณะเป็นท่อนยาวขดอยู่ในช่องท้องของเราซึ่งเคยมีคนค่ะเอาลำไส้ออกมาขยายนะคะยาวเป็นเมตรเลยนะนักเรียน2 เมตรได้เลยนะคะ โดยลำไส้ของเราจะแยกเป็นลำไส้เล็กที่ทำหน้าที่ย่อยและดูดซึมส่วนลำไส้ใหญ่ค่ะจะทำหน้าที่ดูดซึมน้ำและส่วนอาหารกากอาหารนะคะที่ผ่านการย่อยแล้วเนี่ยจะออกมาในรูปของอุจจาระนั่นเองค่ะ นี่นะคะทั้งหมดวันนี้เราเรียนเรื่องอวัยวะภายในกันไปกี่อย่างคะเนี่ยนักเรียนไหนลองนับสิ เรียนกันไปกี่อย่างแล้วคะ
7ครับ
7 อย่างใช่จำรูปนี้ไว้ดีๆนะเพราะว่าวันนี้ครูเพ้นมีเกมนะใครไม่ตั้งใจเรียนบ้างเนี่ยไม่ตั้งใจเรียนจำไม่ได้เนี่ยรูปไหนเป็นอะไรเนี่ย เพราะวันนี้เกมของครูเพ้นนะคือเกมวาดรูปอวัยวะภายในตามคำบอกนั่นเองเดี๋ยวครูเพ้นจะส่งลิงก์ให้เข้าในแชทนะคะ ดูเดี๋ยวระหว่างรอเดี๋ยวดูรูปไปก่อนเลยดีกว่าเอาจำมารูปนี้เป็นรูปอะไรนะคะ ส่งไปแล้วนะคะ มีใครเข้ามาหรือยังเอ่ย โอเคมีนักเรียนแก้มเข้ามาแล้วนะคะ มีใครเข้ามาอีกไหมคะโอ้ เฟยเฟยโอเค เข้ากันหมดหรือยังคะ มีใครยังไม่ได้เข้าไหมเอ่ย ให้เริ่มเลยได้ไหมคะ งั้นเดี๋ยวครูเพชรเริ่มเลยเนาะ โอเคค่ะ อันดับแรกนะคะเรา นักเรียนทุกคนนะคะพิมพ์ลงไปเหมือนกันค่ะว่าปอดค่ะ พิมพ์เสร็จปุ๊บกดเสร็จสิ้นนะคะ ก็ได้รูปปอดแล้วนักเรียนไหนลองวาด รูปปอดของตัวเองซิว่าเป็นยังไง อันนี้ก็คือปอดของครูเพนนั่นเอง ปอดยังอยู่ดีนะคะ ใช่ไหมปอดยังอยู่นะ ปอดเหมือนผีเสื้อเลยอะ ไม่เป็นว่าเสร็จกันยังคะถ้าเสร็จแล้วกดเสร็จสิ้นได้เลยนะคะ แล้วก็จะรอเพื่อนคนอื่นนะ เสร็จกันหมดหรือยังคะ เกมนี้ครูตั้งเวลาไว้อยู่ที่1 นาทีนะคะ ใครเสร็จแล้วกดเสร็จสิ้นได้เลยนะคะ ไม่ต้อง เดี๋ยว ตรงไหน อ้าวในแอปโทรศัพท์มันไม่มีที่กดเหรอคะนักเรียน เรียบร้อยโอเค เดี๋ยวอันนี้นะคะ เรายังไม่ต้องอธิบายนะคะ เราพิมพ์ต่อไปเลยค่ะนักเรียนวาดสมองค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราจะวาดสมองกันนะคะ สมองเสร็จแล้วกดเสร็จสิ้นได้เลยค่ะ เดี๋ยวอีกหนึ่งคนนะคะ ต่อไปเราวาดรูปสมองค่ะ แล้วรูปที่เราวาดนะคะ จะไปขึ้นที่หน้าจอของเพื่อนคนอื่นแบบสุ่ม แบบไม่รู้ว่าใครวาดด้วยนะคะ นี่คือสมองครูเพ้นค่ะ ทักษะการวาดรูปเป็นศูนย์ นี่สมองหรือลูกโลกก็ไม่รู้ เดี๋ยวจบเกมเราจะมาดูกันนะคะ ว่าเพื่อนๆแต่ละคนเนี่ยมีลักษณะอวัยวะภายในเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ นี่เสร็จแล้ว4คนนะคะเหลืออีก5คนค่ะ จริงๆมันลงสีได้ด้วยนะเนี่ยนักเรียนระหว่างรอแก้ไข ระหว่างรอลงสีกันดีกว่า เมาส์มันไม่ค่อยดีนักเรียน เนี่ยดูดิ เห็นปะ นี่ถ้าของจริงนะครูแบบเนียนกริบอะจริงๆ เนี่ย โอเคเวลาใกล้จะหมดแล้วนะคะนักเรียนเหลืออีก2คนนะ เดี๋ยวรอเพื่อนก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะได้น่าจะได้วาดกันอีกสัก2รูปนะคะ มีเส้นเลือด สมองของเราอยู่ส่วนไหนคะนักเรียนจำได้ไหมเอ่ย สมองของเราอยู่ในกะโหลกนะคะ อ่ะหมดเวลาแล้วค่ะ อ๋อครูเนี่ยแหละไม่ได้กดเสร็จสิ้นเอง อันนี้รูปของใครคะเนี่ยที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอ ต่อไปค่ะรูปต่อไปที่เราจะวาดกันนะคะนั่นก็คือหัว จุย นั่นคือหัวใจนั่นเองค่ะเรียน หมดเวลาแล้วนะคะ ต่อไปเตรียมตัววาดรูปหัวใจนะจำได้ไหมเอ่ย หัวใจของเราสีอะไร สีแดงคล้ำอยู่ส่วนไหนเอ่ย อยู่ที่หน้าอกด้านซ้ายใช่ไหมคะ หัวใจทำหน้าที่สูบฉีดเลือดมีทั้งหลอดเลือดดำและหลอดเลือดแดงเนาะมีหลอดเลือดดำ มีหลอดเลือดแดง แดงไหน ใครวาดเสร็จแล้วกดเสร็จสิ้นได้เลยนะคะ สวย NAPHARIN เสร็จยังคะ NAPHARIN คะหัวใจที่สำคัญกับเราไหมคะ เพราะอะไรเอ่ย แล้วอย่างอื่นมีสองอย่างใช่ไหมคะ มีสาระมากเลยนะคะเช้านี้ นักเรียนคนอื่นหลับกันยังคะเนี่ยยังอยู่กับครูไหมคะ พัชรพลยังอยู่ไหมคะ
อยู่ครับ
นี่พัชรพลเสร็จยังคะหัวใจ
ยังครับ
ยังเหรออุ้ยทำไมอะหัวใจเรามีหลายห้องเหรอคะทำไมยังไม่เสร็จ นักเรียนไม่เล่นด้วยเลย
หัวใจมีสี่ห้องครับแต่ว่ายกให้ครูไปหมดแล้วครับ
เอ้ยเอ้ยน่ารักมากเลยนะคะเขินเลย ดีแล้วยกให้ครูนะคะอยากไปยกให้ผู้ชายคนอื่นนะคะโดนเขาหลอกลวงเอา ไม่มีรักไหนประเสริฐเท่าพ่อแม่เรานะคะนักเรียน โอเค อ่ะ หัวใจมีสี่ห้องของใครคะเนี่ยรูปต่อไปค่ะเป็นรูปสุดท้ายของเราแล้วนะคะอยากวาดรูปอะไรกันดีเอ่ย วาดนี้ดีกว่า ไม่เอาตับ
ไส้ครับ
วาด วาดอะไรนะคะ
ไส้
ไส้โอเค ลำไส้ละกันค่ะมา ไปเลยค่ะ ไปเลยทุกคนพิมพ์พร้อมกันว่าลำไส้นะคะ รูปสุดท้ายของเราแล้วค่ะวันนี้ ลำไส้เราก็จะเป็นลักษณะเป็นท่อนยาวขดๆกันอยู่ในกระเพาะนะคะจะมีเป็นทั้งลำไส้เล็กและลำไส้ใหญ่ถูกไหมคะ ลำไส้ นี่ นี่ NAPHARIN เสร็จยังคะ ค่ะ ครูก็ไม่เคยผ่าออกมาดูเหมือนกันค่ะนักเรียนแหม ถามยากนะคะแต่มันจะมีแบบว่าปกติเนาะว่าแบบว่าค่าเฉลี่ยของเราเท่าไหร่นัก NAPHARIN อยากรู้ไหมคะ อยากรู้ค่ะเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวครูจะให้ธนพลนะคะไปเป็นคนหาคำตอบนี้มาตอบให้NAPHARINนะคะว่าลำไส้ของเรามีขนาดโดยเฉลี่ยแล้วเท่าไหร่
ผมก็อยากรู้ครับ
ค่ะเดี๋ยวเราจะฝากเพื่อนธนพลนะคะมาอ้าวเสร็จกันแล้วเรียบร้อยนะคะ โอเคค่ะ
ครูถอดหัวโชว์ไส้ได้ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะคุณไม่ใช่กระสือนะคะนักเรียน โอ้โห เสียใจจังเลยนักเรียนอ่ะสุดท้ายนะคะกิจกรรมสุดท้ายให้เราบอกเขาว่าวันนี้เราได้ประโยชน์อะไรจากการเรียนไปบ้างนะคะ ถึงไม่ได้อะไรก็บอกว่าได้สักหน่อยนะคะนักเรียน ได้เรียนรู้เรื่องอวัยวะภายในของเราเป็นยังไง หน้าที่และตำแหน่งของอ้าว อยู่คนเดียวเลย โอเค หมดเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูรูปประมวลผลรวมกันดีกว่าเนาะว่าวันนี้เราทำกันกิจกรรมกันเป็นยังไงนะคะ อันนี้คือปอดของครูเพชรอันนี้คือครูเพชรให้โจทย์ว่าปอดไปนะคะอันนี้รูปของแก้ม NAPHARINใช่ไหมคะ ส่วนอันนี้ มาดูต่อไปนะคะอันนี้คือสมองของหลิวอาทิตยานะคะโอ้เป็นคนที่มีรอยหยักในสมองเยอะมากเป็นเด็กฉลาดนะคะ ตรง very handsome หัวใจว่างโอ้โปรโมทสุดนะคะ หัวใจว่าง ลำไส้ของพีทเป็นไง <laughs> โอเคค่ะนี่ก็จบกันเป็นเรียบร้อยค่ะกิจกรรมวันนี้หรือว่าอยากดูของคนอื่นอีกไหมคะว่าเพื่อนคนอื่นวาดรูปยังไง เดี๋ยวถ้าอยากดูเดี๋ยวครูจะเก็บไว้เป็นแคตตาล็อกรวมของเราเนาะว่าใครเป็นยังไงบ้างส่วนวันนี้ค่ะน่าจะใช้เวลาพอสมควรแล้วเดี๋ยวให้นักเรียนไปเรียนครับต่อไปได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ